สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้านะคะ ที่เราอนุบาลไว้ในถาดเพาะนะคะ แล้วก็ในกระถางนะคะ ก็จะเป็นสลัดคอสนะคะ แล้วก็ผักกาดหอมแดงนะคะ แล้วก็จะมี baby cos ด้วยนะคะ ค่ะต้นกล้าของเราก็โตพอที่จะย้ายลงปลูกได้แล้วนะคะ แต่ว่าพื้นที่ปลูกของเรานะคะ ไม่เพียงพอสำหรับต้นกล้าเยอะขนาดนี้นะคะ ตรงนี้ก็ประมาณ100กว่าต้นนะคะ ที่อยู่ในทั้งสองถาดนี้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาถอนต้นผักชีออกนะคะ เพื่อที่จะได้นำต้นกล้าสลัดนะคะ มาลงปลูกในกระถางนี้นะคะ ก็ทำการถอนต้นผักชีออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าผักชีนี่ก็จะต้นแบบต้นสูงแล้วนะคะ ใกล้จะออกดอกแล้วเนาะ แล้วก็เราจะถอนตอนที่รากยังอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเราจะเอารากนะคะ ไปแช่ช่องฟรีซไว้ทำอาหารนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำอาหารนะคะ ชอบใช้รากผักชีนะคะทำเป็นน้ำซุปนะคะ ใส่ต้มแบบทุบใส่ต้มยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำแบบนี้ทุกปีนะคะ ปลูกช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะได้ผลผลิตดีเนาะ แล้วก็ตัดรากนะคะทำความสะอาดเข้าฟรีซไว้นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนกับหน้าฝนนี่เราปลูกผักชีไม่รอดเลยนะคะ ปลูกได้นะคะ แต่ก็จะไม่โตค่ะ แล้วก็เลยต้องมาเก็บที่หน้าหนาวนะคะ ตอนที่เราปลูกได้ง่าย ๆนะคะ อันนี้เราก็จะล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดรากเข้าฟรีซไว้นะคะ ส่วนใบก็เอามาไว้ทำอาหารนะคะ อาจจะกินไม่ทันนะคะใบเนาะ แล้วก็ถอนต้นผักชีออกไปแล้วนะคะ ก็จะพรวนดินก่อนนำผักสลัดมาปลูกนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรลงไปเพิ่มเนาะ ก็จะปลูกผักสลัดลงไปให้เขาฟื้นตัวดีก่อนแล้วค่อยใส่ปุ๋ยทีหลังค่ะ นี่ค่ะก็แบ่งออกมานะคะ เพราะว่าอาจจะใช้ต้นกล้าไม่เยอะนะคะ เราจะปลูกกระถางละ2ต้นค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นกระถางนะคะ ที่เราปลูกผักแนวตั้งนะคะ เป็นผักสลัดนะคะ ก็ได้ตัดได้ เก็บผลผลิตแล้วนะคะ วันนี้ก็จะนำดินเก่านะคะ เทออกเนาะแล้วก็ ไปผสมกับปุ๋ยคอกกับขุยมะพร้าวเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะปลูกผักสลัดในถาดเพาะนี้เลยนะคะ ต้นกล้ามีเยอะค่ะ แต่ว่าพื้นที่เราไม่มีนะคะ ส่วนในกระบะยางรถยนต์นะคะ ก็น่าจะปลูกได้แค่3ต้นนะคะ ต้นกล้าก็เลยเหลือเยอะเนาะแล้วก็เลยจะต้องเคลียร์กระถางที่เราเคยปลูกผักแนวตั้งนะคะ ค่ะแล้วก็ได้เทดินเก่าออกจากกระถางหมดแล้วนะคะ ก็จะนำปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวลงมาผสมเพิ่มเติมนะคะ แต่ดูดินเก่าเขาก็ดู ละเอียดนะคะ ดูนุ่มดูฟูดีค่ะ แต่ว่าเราต้องเพิ่มขุยมะพร้าวเข้าไปนะคะ เวลารดน้ำน้ำก็จะชอบหยดออกหมดนะคะ แล้วทำให้ดินแห้งเร็วนะคะ ก็จะเพิ่มขุยมะพร้าวลงไปให้ช่วยกักเก็บน้ำไว้ได้เยอะกว่าเดิมนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่า พืชที่เราปลูกรอบแรกนะคะ เขาก็จะดึงจะดูดสารอาหารไปกินไปใช้บ้างแล้วเนาะ เราก็ต้องเพิ่มสารอาหารเข้าไปใหม่นะคะ ซึ่งก็จะเป็นปุ๋ยคอกนั่นเองนะคะ ให้กับพืชที่เราจะปลูกรอบสองนะคะ พอเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนำดินที่เราผสมนี้นะคะ กลับลงไปใส่ในกระถางไว้เช่นเดิมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เตรียมดินใส่กระถางเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเป็นตอนสายแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาปลูกกันนะคะ ปลูกตอนนี้ก็เดี๋ยวกลัวต้นเขาเหี่ยวนะคะ เพราะว่าแดดส่องแล้วค่ะ กล้าผักสลัดในถาดเพาะนี้นะคะ ก็จะมี baby cos นะคะ แล้วก็สลัด cos นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าอันไหนอยู่ฝั่งไหนอะค่ะ เพราะว่าต้นกล้าเหมือนกันค่ะ แต่เรารู้ว่าเราอนุบาลไว้อย่างละครึ่งถาดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกกระถางแถวล่างนะคะของอีกฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วก็กระถางแถวด้านบนนะคะ ก็จะปลูกของอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ต้นกล้าก็เหมือนกันมากนะคะ แยกไม่ออกเลยเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้จดไว้นะคะ ว่าอันไหนอยู่ฝั่งไหนเนาะ เดี๋ยวโตมาค่อยมาดูกันค่ะว่าแถวล่างหรือว่าแถวบนจะเป็นอะไรนะคะ ค่ะแล้วก็ได้ย้ายต้นผักสลัดนะคะ มาลงในกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ระบายต้นกล้าไปได้เยอะเหมือนกันนะคะ ตอนแรกก็กลัวจะไม่มีที่ปลูกเนาะ ก็จิ้มตรงนั้น 2-3 ต้นนะคะ ตรงนี้ 1 ต้น 2 ต้นอะไรก็ว่าไปนะคะเนี่ย ตรงนี้ด้วยนะคะอีก 3 กระถางเนาะเดี๋ยวก็จะขออัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมารับชมกันอีกทีนึงค่ะ